สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาตัดแต่งลำต้นนะคะ จากที่ลำต้น ยังสเปะสปะอยู่นะคะ ที่ก้านแห้งๆแข็งๆ แล้วก็ แงะแกะ นะคะตัดออกนะคะ ก็จะเห็นลำต้นที่ เป็นลำต้นมะพร้าวจริงๆนะคะเอาก้านที่แห้งออก อันนี้ราก รากก็โยกมานะตั้งแต่ที่แรกนะคะ ก็ ใส่กระถางไว้แบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เธอก็ไปต่อได้ดีก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรให้กับรากนะคะ ก็ยังเป็นทรงนี้อยู่นะ มีใบจริงทุกก้านนะคะ เขียวสดสวยงาม อันนี้เป็น ก้านส้มออกเหลืองๆนะคะ ก็ดูดีสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ